มาระเวยมาระวากราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมแฟรงกินสไตล์ รอยยิ้มของชีวิต เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่า หากเรามีกำลังกายกำลังใจ แม้เราจะฟันฝ่า ฟัน ฝัน ฟันฝ่า ให้มันมีความประนีประนอมกันอย่างไร เราพอที่จะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าชีวิตเรา เราคือคนกำหนดด้วยตัวของมันเอง ถ้าใครมากำหนดก็แสดงว่าเขาไม่ผิด เขาก็อยากช่วยเหลือเราแหละครับ ให้ชีวิตเขา ให้ชีวิตเรานั้นดีมากยิ่งขึ้น อันนี้ไม่ผิด อย่าไปโทษเขาเลยว่าเขามาจุ้งจ้านกับชีวิต เขามาทำนู่น เขาอย่ามาทำนี้ เขามาใส่สิ่งนั้น เขามาใส่สิ่งนี้ เขาถอดเสื้อผ้าโยนทิ้ง หยอกหยอก เขาถอดใจให้กับเรา แล้วพาเราเข้าไปสู่ก้าวต่อไป มีคนวิจารณ์มากๆ ผมรู้สึกความรู้สึกผมนะครับ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เราเกิดมาครั้งหนึ่งมีคนวิจารณ์ และเขาวิจารณ์อย่างหนัก วิจารณ์อย่างเอาเราเป็นเอาเราตาย แต่สุดท้ายเราก็คือคนที่กำหนดตัวของตัวเอง ไม่มีใครมากำหนดตัวเราได้ นอกจากเราจะกำหนดตัวเราเอง ผมมีเรื่องหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง เป็นเรื่องของนักเขียนคนหนึ่ง เขารู้ความสามารถของเขาดี ว่าหากเขาเป็นนักบอล หากเขาเป็นนักกีฬา เขาจะไม่สามารถสู้ใครได้ แต่เขาฟันฝ่าด้วยการเป็นนักพูด เพื่อจะให้ตัวเองนั้นเป็นคนที่สำเร็จบ้าง เขาแม้เข้าประกวดหลายครั้ง แต่เขาก็ได้เรียนรู้กันทุกครั้งว่าความล้มเหลวคือการเดินก้าวหน้าไปมากยิ่งขึ้น พอเขาอยู่หลังม้า เขาก็ยังฝึกพูด ฝึก แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เขาน้อยเนื้อต่ำใจของตัวเองว่า เสื้อผ้าดีๆยังไม่มีใส่เลย เสื้อกางเกงก็เขินจนไม่อยากไปพบใครแล้ว แต่เขาใช้ช่วงชีวิตนั้นช่วยเหลือครอบครัวอย่างหนัก เขาตื่นแต่ตีสามเพื่อมาดูแลหมู เอาหมูเข้ามาผิงไฟทุกๆวัน ไม่ใช่ว่าหมูหันนะครับ คือเอาหมูเข้ามา หลบความหนาวของ เมืองที่เขาอยู่ ฝึกขึ้นบรรยายให้ชนะแล้วโต้เวโต้วาทีให้ การแข่งขันนั้นชนะให้ได้ พอเขา ฝึกหนักๆพอเขาทำหนักๆเข้า เขาก็ จากพ่ายแพ้ พ่ายแพ้ อย่างหนักหน่วง เขาก็กลับมา ทำให้เขานั้นชนะแบบไหลลื่นไปเลยชนะแบบ เอาชนะจน เขา ได้ เป็นอันดับต้นๆของวิทวิทยาลัยของเขา วิทยาลัยที่เขาอาศัยอยู่ขออภัยครับ เขาก็ บรรยายแบบนี้มา และเมื่อเขาเรียนจบใช้ความรู้การฝึกหัดที่เขาพูดมา ไปเป็นครูสอนพิเศษ เขาแทบอยากจะลาออก แทบอยาก ตายและเขาก็ร้องไห้บนเตียง นอนลงร้องไห้บนเตียง พอเรื่องนี้จะสอดคล้องอะไรกับคุณผู้ชมได้ไหมครับว่า เขานั้นเป็นคนที่ฝ่าฟันและไม่ยอมแพ้แม้ครอบครัวเขาจะจนเขาจะไม่มีกินเขาไม่มีฐานะที่ดีแต่ใจเขาหนักยิ่งกว่าสิ่งใด แล้วเรากลับเข้ามา ดูว่า เมื่อเขาร้องไห้เมื่อเป็นครูสอนพิเศษแล้ว หลังจากนั้นเขา สอนพิเศษคนด้วยความสุขและความประสบความสำเร็จที่เขาอยากได้ ตลอดณเวลานั้นๆเรื่องนี้ผมอยากฝากไว้ว่า ความสุขของเราไม่ใช่ความสุขของโลกใบนี้ ความสุขของเราก็คือความสุขของเรานั่นแหละครับ ขอบคุณครับ